มื้อนี้คุณแม่เพิ่นก็ เรียกยายไปเอาผักกะแยงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ งามงามพี่น้องเพิ่นปลูกใส่กระถางไว้แหม อันเพิ่นตัดวังอันสี่มือหั่นนี่จ้ะ เพิ่นเรียกยายไปเอาอีกเนาะค่ะนี่ปลูกใส่กระถางเนาะค่ะเพิ่นใส่มูลวัวเนาะค่ะเนาะ งามยายก็ว่าสิ แกงหน่อไม้ดองเนาะค่ะ เนี่ยค่ะผักชีใบเลื่อยเพิ่นก็งาม ยายสิเอามาอวดพี่ๆเด้อค่ะเด้อ ยายปลูกหยังบ่ได้กินดอกค่ะ นี่ค่ะคุณแม่เพิ่นคัน งามแน่เพิ่นก็โทรหาโลด มาเอาผักไปกินเด้อลูกเพิ่นว่าเนี่ยจ้ะเพิ่นตัดให้ยายลี งามงามเนาะค่ะ อันคนภาคกลางเพิ่นก็กินบ่เป็นดอกเนาะค่ะเนาะ คนภาคอีสานเฮานั่นสิมัก ต้มใส่ปลาเนาะค่ะ มื้อนี้ยายก็ว่าสิต้มปลาใส่ผัก ไอ้ใส่หน่อไม้ดองเนาะค่ะเนาะ ใส่อันนี้ลงไปหอมหอมค่ะนี่ค่ะงามหลาย ซื้อเพิ่นกำละสิบบาทก็น้อยๆดอกค่ะ นี่ค่ะคุณแม่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ ออนซ่อนค่ะนี่ค่ะ อันฝนตกใส่ซุมื้อซุมื้อ อันเพิ่นปลูกน่ะเพิ่นบ่ค่อยกินดอกค่ะ <laughs> คนปลูกบ่ได้กินคนกินบ่ได้ปลูก นี่ค่ะจะมาอวดพี่ๆยายบ่ได้มีทุ่งนาเด้อแถวนี้ป่าคอนกรีตก็ได้กินผักกะแยงงามๆอยู่ ถามว่าคุณแม่อันผู้ใดน้อเป็นผู้ริเริ่ม พาผักกะแยงมาอยู่บนบกนี่เพิ่นว่า เพิ่นว่าอันอิหยังการเกษตรนี่ล่ะ เพิ่นคิดค้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคันตามฤดูกาลนี่ มันบ่ทันกินเนาะค่ะ เพราะว่าตามห้องอาหารตามเหลาเดี๋ยวนี้ เขาก็นิยม เนาะค่ะต้มยำ อันต้มปลาคังใส่ใบผักกะแยงนี่ขึ้นชื่อทุกร้านเลยค่ะ นี่ค่ะอันยายไปเที่ยวอันผาแต้มเนาะค่ะเนาะไปนั่งกิน จนได้ติดใจพุ่นล่ะค่ะ นี่ค่ะโอ้ยได้หลายคักเนี่ย ยอดอ่อนๆเมื่อคืนก็ฝนเพ่งลงมา เบิดคืนเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ แต่ว่าคุณแม่เพิ่นว่าแปลกเด้อค่ะ ผักกะแยงนี่สิบ่ออกดอกเนาะค่ะบ่คือตามอันไร่นาเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะคันบ่ปลูกก็บ่ทันกินซุมื้อนี่ เพราะว่าเพิ่นขึ้นเหลาแล้วผักกะแยงเดียวเนี่ย นี่จ้าได้ผักกะแยงนี่ล่ะที่คุณแม่เพิ่นตัดมาให้เนี่ยจ้ะ ปลูกเองบ่เป็นเนาะค่ะเนาะปลูกบ่เกิดปลูกบ่ใหญ่ เคยซื้อมาแล้วเนาะค่ะ กระถางน้อยๆเพิ่นขายกระถางละยี่สิบยายก็เคยซื้อมา แต่บ่รอดค่ะ นี่จ้ะบักผักชีใบเลื่อยนี่คุณแม่เพิ่นก็ปลูกเองเด้อค่ะ นี่จ้ะเพิ่นโทรมาตาม มาเอาผักไปกินเด้อเพิ่นว่า ยายก็เลยไป นี่จ้ายายก็แกงเรียบร้อยแล้ว ใส่ผักกระแยงสดๆนี่ละจ้า แกงปลาใส่หน่อไม้ดอง ใส่ผักกระแยงเนาะค่ะเนาะ น่ะไปเอากับคุณแม่มาก็รีบแกงเลยล่ะค่ะ หอมเตะจมูกห่วยๆเลย